สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในเรื่องทั่วๆไป แม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะในช่วงเดือนนี้แม่มดน้อยมองว่าเดือนมิถุนายนนะคะจะเป็นเดือนที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ของแม่มดน้อยมีโอกาสได้รับความเมตตาช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิแล้วก็ประสบการณ์ที่มากกว่าเรานะคะไพ่หมายเลขห้าเนี่ยยังเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาคุ้มครองเพื่อนๆจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ตัวเราแคล้วคลาดจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวงมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำบางคนฝันแม่นด้วยนะคะไพ่ใบนี้จะโดดเด่นไปทางสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของงานวิชาการนะคะงานราชการทั้งหลายนะคะแพทย์พยาบาลทหารตำรวจจะมีข่าวดีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่ดีมากกว่าเดิมหรือว่านะคะอาจจะมีในเรื่องของการเพิ่มเงินเดือนก็ได้นะคะแต่ก็จะต้องแลกมากับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วยถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะไพ่สามเหรียญขึ้นมาเนี่ยใครที่ว่างงานมานานมีโอกาสได้งานใหม่นะข้อดีของไพ่สามเหรียญหมายถึงนะคะโชคทางด้านของการงานส่วนจะถูกใจหรือว่าไม่ถูกใจนั้นนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไพ่เดอะซันจะให้โชคในทุกๆด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะคะถ้าใครตกงานมานานเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้งานใหม่นะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะในช่วงเดือนนี้มีโอกาสนะคะได้เป็นเจ้าของกิจการแต่ถ้าใครที่เป็นโสดมานานก็มีโอกาสนะคะได้พบเนื้อคู่ได้พบรักที่ถูกใจโดยทั่วไปแล้วไพ่เดอะซันมีความหมายถึงความมีชื่อเสียงความสำเร็จนะคะแต่ในช่วงเดือนนี้น่ะนะคะความสำเร็จของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะต้องแลกมานะคะกับความเพียรพยายามของเรานะคะดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างนั้นไม่ง่ายเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะจะต้องพึ่งพาตัวเองนะคะซะเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่ในช่วงเดือนนี้เพื่อนๆจะได้รับโอกาสจากจักรวาลได้รับความเมตตาช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนบุญกุศลเก่าๆที่เรานั้นเคยสั่งสมเอาไว้ในอดีตนะคะจะส่งผลดีในปัจจุบันแล้วแหละนะคะที่ผ่านมานะคะใครมีปัญหานะคะหนักๆในชีวิตทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตมันยากเหลือเกินนะคะสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับนะคะปัญหาแล้วก็อุปสรรคมันจะเบาลงถึงแม้ว่ามันจะไม่หายออกจากชีวิตเราไปซะทีเดียวนะคะแต่จะเริ่มมีสัญญาณที่ดีๆเข้ามาบ้างแล้วนะคะเดือนนี้นะคะถึงแม้ว่านะคะเป็นเดือนแห่งข่าวดีนะคะแต่ในทางกลับกันก็อาจจะมีเรื่องราวจุกจิกกวนใจ นะคะทำให้เราหงุดหงิดใจเช่นเดียวกันไพ่สิบดาบกับไพ่เดอะซันขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับเป็นทุกขลาภนั่นแหละนะคะอาจจะได้อย่างนะคะเสียอย่างไพ่สิบดาบนะสิ่งที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะต้องระมัดระวังให้มากก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะปัญหาสุขภาพนะคะเป็นอะไรที่เราประมาทไม่ได้ระมัดระวังการเจ็บป่วยกระทันหันรวมถึงในเรื่องของการผ่าตัดด้วยนะคะสิบดาบขึ้นมาเนี่ยบางคนอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บป่วยการสูญเสีย นะคะการจากไปของคนใกล้ชิดนะคะญาติสนิทมิตรสหายของเราก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะสามเหรียญเนี่ยจะให้โชคนะคะในเรื่องของการค้าการขายนะคะถ้าใครที่ทำมาค้าขายในเรื่องของความสวยความงามอาหารการกินเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะสินค้าออนไลน์ทั้งหลายแม่มดน้อยมองว่านะคะการค้าการขายจะคล่องขึ้นนะคะทำกำไรได้มากขึ้นมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมากขึ้นสามเหรียญยังให้โชคนะคะสำหรับคนที่นะคะ กินค่าในหน้านะคะกินค่าคอมมิชชั่นนะคะกินเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆก็มีโอกาสนะคะได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงเดือนนี้แต่เหมือนกับทุกขลาภนั่นแหละนะคะได้มาก็จะต้องมีเหตุที่จับจ่ายออกไปบางคนได้เงินก้อนใหญ่จะจะต้องนะคะนำไปเคลียร์ภาระหนี้สินเก่าๆหรือว่านะคะได้เงินก้อนใหญ่มาแต่อาจจะมีในเรื่องของนะคะการเจ็บป่วยนะคะจับจ่ายไปกับปัญหาสุขภาพนะคะการซ่อมแซมข้าวของที่พังทลายเสียหายนะคะซ่อมบ้านนะคะซ่อมรถนะคะแต่ถ้าใครที่ได้โชคได้ลาภทางด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเข้ามาในช่วงเดือนนี้ก็อย่าลืมแบ่งปัจจัยส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยนะคะไม่อย่างนั้นน่ะอาจจะมีในเรื่องของทุกขลาภการสูญเสียตามมาโชคลาภทางด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่โชคลาภทางด้านของการเงินโดยทั่วไปของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะส่วนใหญ่แล้วจะมาจากน้ำพักน้ำแรงความขยันขันแข็งของเรานี่แหละนะคะตามสไตล์ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ไพ่หมายเลขเจ็ดกว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างก็ไม่ได้ง่ายนะคะจะต้องลงทุนแล้วก็ลงแรงด้วยเมื่อไพ่หมายเลขเจ็ดตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่เดอะซันจักรวาลบอกว่าถ้าอยากจะประสบความสำเร็จจะต้องลงมือทำด้วยแล้วช่วงเดือนนี้นะคะจักรวาลให้โอกาสเพื่อนๆนะคะได้แสดงฝีมือนะคะ เราจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะจักรวาลนะคะจะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้ทำสิ่งนั้นแล้วจะทำให้รัวเรานั้นนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความก้าวหน้าแล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะคะ ในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะมีความสำเร็จที่ดีแต่จะต้องอาศัยในเรื่องของความพยายามให้มากนะคะแต่แม่มดน้อยมองว่าในช่วงเดือนนี้บางคนนะอาจจะต้องเผชิญอยู่กับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะบางคนอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานนะแต่ถ้าใครมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานก็เหมือนที่แม่มดน้อยบอกกันแหละนะคะก็จะมีงานใหม่เข้ามานะคะตกงานไม่นานก็จะมีคนเสนอโอกาสให้กับเราในที่สุดการเดินทางนั้นนะคะควรจะใช้ยวดยานพาหนะ อย่างระมัดระวังนะคะแต่ถ้าใครมีเหตุนะคะที่จะต้องซ่อมแซมนะคะยวดยานพาหนะในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปนะคะถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์พอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆสร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลที่อยากจะแนะนำในช่วงเดือนนี้นะคะอยากจะให้นะคะแวะไปที่มูลนิธินะคะถวายโลงศพหรือว่าบริจาคผ้าขาวห่อศพก็ได้นะคะให้กับศพที่ไร้ญาติหรือว่านะคะอาจจะนะคะแวะไปที่โรงพยาบาลบริจาคปัจจัยสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลนะคะบริจาคโลหิตก็ได้นะคะเมื่อทำบุญสร้างกุศลแล้วนะคะก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาคุ้มครองคนในครอบครัวเจ้าที่เจ้าทางสัมมาอาชีพสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะรวมถึงตัวของเราเองด้วยนะคะบุญกุศลนั้นจะหนุนนำค้ำชูดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ให้ประสบพบเจอแต่กับสิ่งที่ดีงามในชีวิต ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพแล้วก็การเจ็บป่วยกระทันหันของตัวเราเองรวมถึงคนในครอบครัวด้วยนะคะถ้าใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวอยากจะให้ดูแลให้มากเป็นพิเศษสิบดาบขึ้นมาในบางคนอาจจะได้รับข่าวคราวการสูญเสียการจากไปของคนในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายก็ได้นะคะแต่ถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่มานานนะคะกำลังรอเรื่องของการได้บุตรการตั้งครรภ์ไพ่ The Sun Page of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อนๆมีโอกาสนะคะได้รับข่าวดีที่รอคอยนะคะแล้วบุตรที่เกิดในช่วงเดือนนี้นะคะจะเป็นอภิชาตบุตรด้วยนะคะจะนำมานะคะซึ่งความก้าวหน้ารวมถึงนะคะจะเกื้อหนุนทำให้คุณพ่อคุณแม่นั้นทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าใครที่เป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อ่อนๆนะคะอยู่ในช่วงประมาณอายุครรภ์ สองถึงสาม เดือนเนี่ยนะคะจะต้องพยายามประคับประคองให้ดีนะคะระมัดระวังอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะไพ่แฮงแมนขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้ระมัดระวังให้มาก สำหรับในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะคะไพ่แฮงแมนขึ้นมาไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะ ไพ่แฮงแมนเป็นความรู้สึกนะคะผิดหวังอยู่ในใจลึกๆนะคะบางคนมีความรู้สึกผิดหวังในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่อยู่ในใจลึกๆนะคะเหมือนกับการใช้ชีวิตคู่น่ะจะทำให้เรานั้นจะต้องอดทนนะคะกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างการใช้ชีวิตคู่นั้นไม่ได้ง่ายเลยนะคะเมื่อคนทั้งคู่ที่มีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดเห็นแล้วก็ทัศนคติที่ต้องมาอยู่ใกล้กันนะคะแน่นอนว่าจะต้องมีในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันในเรื่องของคำว่าครอบครัวนะคะจะต้องพยายามประคับประคองให้มากไพ่สิบดาบขึ้นมาระมัดระวังปัญหานะคะที่เกิดขึ้นภายในความสัมพันธ์ทะเลาะกันนะคะมีปากเสียงกันรวมถึงเรื่องของการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันด้วยนะคะไพ่หมายเลขห้าขึ้นมาในการใช้ชีวิตคู่นะคะจะต้องใช้หลักของความเมตตาให้มากแฮงแมนสิบดาบขึ้นมาเนี่ยไพ่จัสมินขึ้นมาแต่บางคนน่ะนะคะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะเจ้ากรรมนายเวรที่นะคะเข้ามาในรูปแบบของคู่ครองเวลาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตคู่ก็มีแต่ความทุกข์นะคะจะต้องอดทนกับพฤติกรรมนะคะของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ บางคนอยากจะเลิกใจแทบขาดแต่ก็เลิกไม่ได้นะถึงแม้ว่าเขาจะทำให้เราเจ็บปวดทำให้เราเสียใจแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถนะตัดเขาหรือเธอคนนั้นออกจากชีวิตเราไปได้สักทีแต่ไพ่ Judgment เนี่ยนะคะเป็นไพ่แห่งการปลดปล่อยนะถ้าใครก็ตามที่กำลังเผชิญอยู่นะคะกับสถานะความสัมพันธ์แบบคู่กรรมไพ่ Free Yourself ขึ้นมาด้วยนะในช่วงเดือนนี้เหมือนจักรวาลจะนะคะปลดปล่อยผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์แล้วแหละนะคะอาจจะทำให้นะคะเรามีโอกาสหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งคำว่าคู่กรรมนะคะใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตเราทำให้เรานั้นเจ็บปวดนะคะทั้งนะคะร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะก็นะคะถ้าใครที่เป็นเหมือนกับแม่มดน้อยบอกนะคะอยากจะให้พยายามนะคะปล่อยวางในเรื่องนี้ให้มากๆถึงแม้ว่าเราจะเจ็บปวดเราจะเสียใจเราจะโกรธนะคะแต่อยากจะให้พยายามให้อภัยเขานะคะเพราะอย่างน้อยๆนะคะเราก็ไม่ต้องกลับมาเจอกันอีกไม่ต้องมาชดใช้กันอีกนะคะเวรกรรมที่สั่งสมร่วมกันมาก็จะได้สิ้นภพจบชาติกันไปต่างฝ่ายต่างก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่สักทีนะคะแล้วไพ่เดอะซันขึ้นมาเนี่ยการเริ่มต้น ชีวิตใหม่ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้นนะคะ สดใสยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์กระทันหันการมีปากเสียงกับคนรักอย่างรุนแรงรวมถึงการพลัดพรากจากคนที่เรารักด้วยนะคะแต่คู่รักบางคู่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะกันหรอกแต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่าย้ายงานนะคะทำให้มีเหตุที่จะต้องเกิดนะคะการห่างๆกันไปสักระยะหนึ่งสิบดาบก็ยังมีความหมายหนึ่งหมายถึงนะคะก็ยังมีนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ของแม่มดน้อยอีกบางส่วนที่มีคนรักนะคะที่เป็นรักทางไกลรักออนไลน์หรือว่าอาจจะกำลังศึกษาดูใจอยู่กับชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะหรือว่าพบรักต่างวัยนั่นเองแต่ในเรื่องของความรักนะคะอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์พยายามใช้ความใจเย็นให้มากนะคะอย่านะคะใช้อารมณ์มาตัดสินปัญหาต่างๆนะคะไพ่แฮงแมนขึ้นมานะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ของแม่มดน้อยบางส่วนนะคะจะมีความรู้สึกว่านะคะเรานั้นจะต้องเสียสละหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อจะประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้สามารถไปกันตลอดรอดฝั่งหลายๆคนนะคะจะต้องนะคะยอมคนรักนะคะหรือว่าบางคนอาจจะต้องนะคะเสียสละความสุขเล็กๆน้อยๆของตัวเราเองเพื่อทำให้คนรักมีความสุขแต่ไพ่แฮงแมนเนี่ยนะคะมีผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ของแม่มดน้อยบางส่วนอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะอยู่ในใจลึกๆเหมือนกับความรักไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นั่นเอง ไพ่ Judgment นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาน่ะใบนี้จริงๆแล้วเป็นพลังงานของคำว่าเนื้อคู่นะแต่คู่ลักษณะของไพ่ Judgment น่ะหมายถึงการย้อนกลับมาของคนในอดีตชาตินะคะภพชาติที่ผูกพันนะคะทำให้คนทั้งคู่นั้นจะต้องโคจรกลับมาเจอกันอีกการได้พบเจอเขาหรือเธอคนนี้แน่นอนว่าไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญนะคะ Judgment นั้นนะคะอาจจะนำมาซึ่งใครบางคนซึ่งทำให้หัวใจของเรานะคะมีความสุขอย่าง ที่สุดนะคะแต่ในทางกลับกันนั้นอาจจะนำมาซึ่งความทุกข์อย่างที่สุดให้กับตัวเราก็ได้นะคะไพ่ Judgment เนี่ยก็เหมือนเหรียญทั้งสองด้านนั่นแหละนะคะการเข้ามาของเขาหรือเธอคนนี้จะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตในเรื่องของความรักมากขึ้นแม่มดน้อยมองว่านะคะมีผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ของแม่มดน้อยบางส่วนที่กำลังเผชิญอยู่กับความสัมพันธ์ในลักษณะแบบคู่กรรมนะคะการมาของเขาหรือเธอผู้นี้ก็เพื่อเรียนรู้แล้วก็ชดใช้นะคะสะสางหนี้กรรมซึ่งกันและกันนะคะบางครั้งอยากจะเลิกใจแทบขาดก็เลิกไม่ได้นะคะเขาทำให้เราเจ็บปวดเขาทำให้เราเสียใจเขาทำร้ายเราเขาเอาเปรียบเราแต่เราก็ไม่สามารถตัดเขาหรือเธอคนนี้ออกจากใจเราไปได้สักทีนะคะเหมือนกับเราไม่สามารถหลุดออกจากพันธการเหล่านี้ได้ Free Yourself ขึ้นมานะคะ Judgment ขึ้นมาสิบดาบขึ้นมานะแต่ในช่วงเดือนนี้จักรวาลนะคะจะเหมือนกับนะคะจะปลดปล่อยผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์แล้วแหละจะทำให้นะคะตัวเรามีความกล้าหาญพอที่จะสามารถนะคะก้าวเดินออกมาจากพันธการ แห่งคำว่าคู่กรรมได้นะคะหลายๆคนอาจจะนะคะตัดสินใจจบความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะแม่มดน้อยอยากจะบอกว่านะคะในเดือนนี้อยากจะให้ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นไปตามธรรมชาตินะคะไม่ต้องยื้อนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปทุกข์กับอะไรมากมายไพ่ The Sun กับไพ่ Judgment ขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยถ้าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นเนื้อคู่ของเราน่ะนะคะเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเองนั่นแหละนะคะพอผ่านพ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะความสัมพันธ์นะคะถ้าเป็นคู่กันก็จะกลับมาเจอกันอีกนะคะได้กลับมาสะสางปัญหาเก่าๆแล้วก็คืนดีกันในที่สุดนะแต่ถ้าเขาหรือเธอคนนั้น เป็นแค่คู่ผ่านคู่กรรมก็นะคะถึงเวลาที่จะต้องคืนอิสระให้แก่กันและกันแล้วแหละนะคะต่างฝ่ายต่างก็ได้ชดใช้กันแล้วนะคะถึงเวลานะคะที่แต่ละคนนั้นจะได้เดินนะคะไปนะคะ ตามเส้นทางชีวิตของแต่ละคนได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะแล้วการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้น นะคะจะต้องบอกว่าสดใสกว่าเดิมเราจะมีโอกาสได้พบใครบางคนนะคะที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกว่าแล้วก็เป็นคนที่มีเคมีที่ตรงกันกับเรามากๆนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ถ้าถามว่าจะมีโอกาสพบรักไหมนะคะ จะได้เจอคนที่ถูกใจหรือเปล่านะคะ มีไพ่สิบดาบกับไพ่แฮงแมนขึ้นมาเนี่ยแม่มดน้อยมองว่านะคะ อาจจะมีผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ของแม่มดน้อยบางส่วน ที่เพิ่งตัดสินใจจบความสัมพันธ์มา แล้วแม่มดน้อยมองว่าหัวใจของเพื่อนๆนั้นยังไม่พร้อมนะคะ เพื่อนๆยังคงต้องการเวลานะคะ ที่จะนะคะเยียวยาตัวเองก่อน ดังนั้นนะคะ อยากจะให้ใช้ช่วงเวลาในช่วงเดือนนี้อยู่กับตัวเองกลับมาโฟกัสที่ตัวของเราเองก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักนั้นนะคะ อย่าเพิ่งรีบ ถ้าเราไปเร่งรีบ เราอาจจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณภาพเข้ามาอีกก็ได้นะคะ เมื่อหัวใจของเราได้รับการเยียวยา เมื่อหัวใจของเราสามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดได้นะคะ แม่มดน้อยมองว่าเพื่อนๆจะมีโอกาสได้พบใครบางคนที่มีเคมีที่ตรงกันกับเรามากๆ แต่ถ้าใครบอกแม่มดน้อยว่าแม่มดน้อยรอแล้วรออีกก็ไม่เห็นจะมีใครมาสักทีเนี่ยเป็นโสดมาตั้งนานแล้ว Worth waiting for ขึ้นมาจักรวาลบอกว่านะคะ เวลาที่เหมาะสมของแต่ละคนในการพบรักนั้นจะแตกต่างกันออกไปตามพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละคน บางคนก็จะมีโอกาสพบเร็วนะคะ บางคนก็จะมีในเรื่องของความล่าช้า แต่จำไว้ว่านะคะ เวลาที่เหมาะสมที่จักรวาลได้จัดสรรให้กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์แต่ละคนนั้นคุ้มค่าเสมอนะคะ สำหรับการรอคอย แล้วเวลาที่เหมาะสมของหลายๆคนก็ได้เดินทางมาถึงแล้วในช่วงเดือนนี้แหละนะคะ พลังงานจะโดดเด่นมากนะคะ ไปทางคนที่เกิดนะคะ อยู่ในวันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ หรือว่าเราอาจจะพบเจอคนที่ถูกใจ ซึ่งเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีกันย์นะคะ ราศีมังกรก็ได้นะคะ แต่มีข้อสังเกต ไพ่ Judgment ไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ย ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่สิบดาบน่ะนะคะ จักรวาลอาจจะนำพานะคะ คนในอดีตชาตินะคะ เป็นคนที่เคยมีบุญกรรมสัมพันธ์ มีสายใยผูกพันกับเรานะคะ ภพชาติที่ผูกพันทำให้นะคะ คนทั้งคู่จะต้อง โคจรกลับมาเจอกันอีกเนี่ยนะคะ แล้ว พลังงานของคนทั้งคู่น่ะ แม่มดน้อยมองว่ามีเคมีที่ตรงกันมากๆนะคะ แต่การมาของเขาหรือเธอผู้นี้น่ะ อาจจะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ได้เห็นมุมมองความรักที่แตกต่างออกจากเดิม เขาจะทำให้นะคะ เราเติบโตในเรื่องของความรักมากขึ้น เขาจะนำมานะคะ ซึ่งความสุขอิ่มเอมใจให้เราอย่างมากที่สุดนะคะ แล้วในขณะเดียวกันน่ะ เขาอาจจะทำให้เรานะคะ เจ็บปวดแล้วก็ทุกข์ใจมากๆก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ความรักน่ะ การที่ได้พบเจอนะคะ คนผู้นี้เขาจะทำให้เราเรียนรู้นะคะ มุมมองความรักทั้งสองด้านนะคะ แต่มีพลังงานของคำว่าเนื้อคู่ขึ้นมานะคะ หลายๆคนน่ะนะคะ จะได้พบเจอคนที่เรารอคอยมานานแสนนานแล้วแหละนะคะ ในเรื่องของความรักแม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ลักษณะของไพ่หมายเลขเจ็ดเหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ละอย่างในชีวิตนั้นไม่ได้ง่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน แม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะคะ ยังมีบททดสอบนะคะ ที่รอเพื่อนๆอยู่ข้างหน้าอีกมากมายนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์เจ็ดเหรียญขึ้นมาเนี่ยจะต้องอาศัยในเรื่องของความพยายามนะคะ ที่จะทำให้ความรักของเรานั้นสุขสมหวังนะคะ แต่หลายๆคนนะคะ จะมีโอกาสนะคะที่ได้พบความรักที่สุขสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ เราอาจจะไปดึงดูดนะคะ คนที่มีความแตกต่างกันกับเรามากๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นรักทางไกลรักออนไลน์นะคะ อาจจะไปตกหลุมรักกับชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม หรือว่าอาจจะไปดึงดูดนะคะ คนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนั่นเองนะคะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ มีลักษณะของการเป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นคนที่นะคะ มีความคิดอ่านที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุนะคะ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นคนที่มีจิตใจดี แต่อาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจ แล้วก็เจ้าอารมณ์นิดๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เขาหรือเธอคนนี้ต้องการเวลา แล้วเขาไม่เร่งรีบในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยดังนั้นนะคะ ความสัมพันธ์น่ะจะพัฒนาไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่อย่างหนึ่งอย่างใดนะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็มีสัญญาณที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์แล้วแหละ แม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ทุกคนนะคะ มีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใด แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ